สวัสดีครับผม มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกันกับคนเมืองศรี ทางช่องยูทูบหนุ่มศรีสะเกษพลังบวก เป็นจั่งใดนะครับพี่น้องป้องปาย เข้าชั่วโมงที่ 7 ติดหนึ่งมาแรงทั้งสองหมวด แม่นบ่ล่ะครับพี่น้อง ดีใจบ่ครับ ดีใจครับผม ปรบมือให้เลยครับพี่น้อง ปรบมือให้สำหรับความสมัคร ความสมาน ความสามัคคีกัน สำหรับมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC อีหล่าน้อย แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC เอื้อยจินตหรา พูนลาภ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแรกลุ้นว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิได้เห็นนี่ล่ะพี่น้อง พลังรัก ยังมีอีกพลังหนึ่งก็คือพลัง FC พลังเงียบ ก็ต้องขอขอบคุณไปยัง FC พลังเงียบ FC พลังบวก ที่บ่เปิดเผยตัวตนเนาะพี่น้องเนาะ ชั่วโมงที่ 7 ติดหนึ่งมาแรง บอสโจเพิ่นก็ได้โทรไปสอบถามทางเอื้อยจินตหรา มีความรู้สึกจั่งใดแน่ กับเพลงติดมาแรง ตอนนั้นยังติดมาแรงในหมวดทั่วไปอยู่ ที่เพิ่นสัมภาษณ์ ที่เพิ่นโทรหากัน ณ ขณะนี้ติดหนึ่งมาแรงในหมวดเพลงแล้วพี่น้องป้องปาย 7 ชั่วโมง เข้าชั่วโมงที่ 7 นี่ล่ะพี่น้อง หลังจากที่ทางเอื้อยจินตหราเพิ่นไปคัฟเวอร์ เอ้ย บ่แม่นคัฟเวอร์เนาะ ไปลงซิงเกิลหลากหลายซิงเกิลมา เพิ่นบ่เคยติดมาแฮงกับเขาจักเทื่อว่าซั่นเถาะ อันดับหนึ่งอะมาแฮงอะนะพี่น้อง เพิ่นก็ดีอกดีใจ ขอบคุณไปยังบอสโจ ขอบคุณไปยังนักแสดง บ่ว่าสิเป็นอ๋อมแอ๋ม บ่ว่าสิเป็นครูหมอนอิง บ่ว่าสิเป็นอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง วัดศิวดลเนาะ ที่เป็นพระเอก MV ร่วมแสดง MV ด้วยกัน วันที่ 24 เพิ่นก็สิได้มาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง อำเภอกุมภวาปี อุดรธานีนี่ล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเตรียม กำลังซ้อม ก็รอโอกาสรอจังหวะให้นักดนตรีได้แกะเพลงก่อนเนาะครับเนาะ สิมาขึ้นจุจะหาแล่น ฝ่ายนักดนตรีเพิ่นก็บ่พร้อม ผลงานก็สิออกมาสู่สายตามิตรหมอแคนแฟนหมอลำบ่ดีปานใดเนาะ ว่ากันว่าเตรียมตัวให้พร้อม ซักซ้อมให้ดี ท่าทีสง่า หน้าตาสุขุม อารมณ์สดชื่น นี่คืออารมณ์ของคนเป็นศิลปิน หรือการที่สิเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ สิสร้างผลงานมีคุณภาพ ต้องประกอบด้วยสิ่งเหล่านี้ ตามที่ผมว่ามานี่ล่ะ เตรียมตัวให้พร้อม ซักซ้อมให้ดี ท่าทีสง่า หน้าตาสุขุม อารมณ์สดชื่น ถ้าประกอบไปด้วยสิ่งเหล่านี้แล้ว ออกหน้าเวทีมันสิมีสง่า มีราศี เป็นที่จับตา เป็นที่ต้องใจของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ทางด้านพระเอก MV ก็ โอ้ย หน้าตาปุยลุยว่าซั่น เพิ่นก็คุยเรื่องของเพิ่นนั่นล่ะเนาะ มันเป็นจริงตามที่เพิ่นแสดงแล้ว มันได้หนึ่งมาแรง กะสมกับเป็นพระเอกที่ได้หนึ่งมาแรง สิ่งเหล่านี้นะพี่น้องป้องปาย มันประกอบกัน เอื้อยจินตหราเพิ่นก็ดังมาโดนแล้วเนาะ ในช่วงนั้น แต่ ณ ยุคปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไป แต่ก่อนร้องเป็นสิบสิบเพลงถึงจะเป็นหนึ่งอัลบั้มแม่นบ่ จั่งสิออกมาสู่สายตามิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ฟัง แต่ก่อนเป็นเทปคาสเซ็ต ณ ปัจจุบันร้องเพลงเดียวกะดังได้ แม่นบ่ล่ะครับ มีซิงเกิลเดียว มีเพลงเดียว นั่นคือสิ่งที่หลายๆ คนหลายๆ ศิลปินปรารถนาก็คือหนึ่งมาแรงของประเทศไทย ศิลปินในยุคนี้โซเชียลมาเป็นอันดับหนึ่ง ต้องแข่งขันกันทางด้านโซเชียล ถ้าสิติดหมวดทั่วไปก็คือแข่งขันกับข่าวสารบ้านเมืองต่างๆ ที่ออกสู่สายตาประชาชนคือกันทางช่องยูทูบ ผ่านตรงนั้นมาแล้วคือด่านแรก ด่านที่สองคือหมวดเพลง เพลงนี้เป็นเพลงยอดฮิตหรือไม่ ศิลปินมีคุณภาพหรือไม่ อยู่ที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำเป็นคนตัดสิน ศิลปินบ่ได้ตัดสินเจ้าของเด้ ในเมื่อปล่อยเพลงออกมาต้องวัดกันด้วยแฟนคลับ FC หรือคนทั่วๆ ไปที่เข้ามาฟังแล้ว รู้สึกว่ามันดี มันมีคุณภาพ เขาเลยเข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์ให้ แม่นบ่ล่ะครับ เบิ่งยอดมื้อเช้า การเข้าชมกับยอดไลค์แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แม่นบ่ครับ คือมันเหลื่อมล้ำกันหลาย AI นี่ปวดหัวไปเลยสำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ออกซิงเกิล แต่ละซิงเกิลออกมา EP นี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำไว้แต่เพียงส่ำนี้ ซอยชมซอยเชียร์กันต่อไปเด้อครับเด้อ อีก 1 วันพุ้นเด้ อีกเป็นมื้อๆ ข้ามมื้อพุ้นเด้ จั่งสิครบ 1 มื้อของยูทูบ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชม ช่องยูทูบหนุ่มศรีสะเกษพลังบวก พ้อกัน EP หน้า สบายดีครับผม